สวัสดีค่ะ น้ำบักเสื้อผ้ามือสองค่ะลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเด้อ เมื่อกี้ไปกับเสื้อภาพยนตร์ไปแล้วนะคะ ใครไม่ได้ดูเมื่อกี้นะ ไปดูย้อนหลังได้นะคะลูกค้าค่ะ ย้อนหลังได้เมื่อประมาณ 5 นาทีที่แล้วนะจ๊ะ วันนี้ค่ะลูกค้าค่ะ มารายการที่ 2น้ำมากับเสื้อ โปโลค่ะ อันนี้ของคุณผู้หญิงของผู้ชาย รวมเนาะ รวมไหมเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน เป็นงานแบรนด์โปโลล้วนจ้ะลูกค้าค่ะ เดี๋ยวมาดูนะ ว่าจะเป็นประมาณไหน ขออนุญาตค่ะ โปโล T-shirt ค่ะ 100 PCS ค่ะ ลูกค้าค่ะ ป้าย The World Rack เหมือนเดิมค่ะ น้องคนดีน้องคนเดิมของเรานั่นเองนะคะ ป้าย The World Rack นะคะ โปโล Ralph Lauren ค่ะ 100 ตัว ลูกค้าค่ะ ดูค่ะ สวยๆ แบบนี้ มีทั้งเป็นเสื้อยืด เดี๋ยวเรามาดูกัน มีทั้งเป็นคอโปโลจ้ะค่ะมาเลย 35,000 บาท ลูกค้า 100 ตัวค่ะ ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัว 350 บาท เป็นโปโล Ralph Lauren จ้า โอ้โห เดี๋ยวมาดูกัน โปโล Ralph Lauren ค่ะ โปโล Ralph Lauren ค่ะ ลูกค้าค่ะ มีทั้งม้าเล็กม้าใหญ่ค่ะค่ะมาเลยพี่นางจ๋าให้ลูกค้าดูป้ายนิดหนึ่งโปโล Ralph Lauren ค่ะ มีเป็นม้าเล็กด้วย ม้าใหญ่ด้วย ลูกค้าค่ะมาเลยนะคะ <laughs> ม้า ม้าทำไมม้าตัวนี้ตัวอ้วนยัง โปโล Ralph Lauren เป็นคอปกค่ะ โปโล Ralph Lauren ลูกค้าจ๋าอาจจะไม่ได้ให้ดูป้ายที่คอทุกตัว แต่ยังคงเป็นโปโล Ralph Lauren ค่ะ ม้าเล็กม้าใหญ่มีมาหมด คอกลม คอวี คอโปโลค่ะ มาหมด จากที่น้ำปัดปัดแบบว่าโชว์ให้ลูกค้าดูตอนนี้เป็นแบรนด์โปโล Ralph ทั้งหมดนะ ขออนุญาตดูไลท์นิดนึงจ้ะลูกค้าค่ะ หัวฟูๆนิดนึงนะคะลูกค้าค่ะวุ้นร้อนมากเลยเนาะวันนี้เนาะ อากาศร้อนๆเนาะวันนี้โอ้โหและสี่ตาด้วยนะวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีแบรนด์อื่นติดมาหรือเปล่าวันนี้สี่ตาเราจะพลาดไม่ได้อะโปโล Ralph Lauren ค่ะ โปโลคอวีค่ะ ยังคงเป็นโปโล Ralph Lauren ค่ะลูกค้าค่ะ แพรพี่ขอเช็คราคาโปโลให้พี่หน่อย เช็คราคาโปโลในช็อปให้พี่หน่อย อันนี้ไม่ได้เปรียบเทียบ ไม่ได้เปรียบเทียบว่า อะไรเลยนะคะลูกค้าค่ะ แค่อยากให้ดูว่าราคาคร่าวๆ เป็นเขาเรียกว่าอะไร ถ้าลูกค้าที่รับไปจะได้ดู เขาเรียกว่าอะไร จะได้ดูตามว่าจะขายอยู่ที่ราคาตัวละเท่าไหร่นะคะลูกค้าค่ะโปโล Ralph Lauren ค่ะ คอโปโลจ้ะ โปโล Ralph Lauren คอวีค่ะ โปโล Ralph Lauren คอโปโลค่ะ ตัวนี้ไซส์ประมาณ XL นะจ๊ะลูกค้าค่ะ ไซส์ XL โปโล Ralph Lauren เสื้อยืดค่ะ ลูกค้าค่ะ สวยๆแบบนี้ ยังคงเป็น Ralph Lauren ทุกตัวเด้อ ให้ลูกค้าดูป้ายนิดนึงค่ะพี่นะ ลูกค้าดูป้ายนิดนึง สวัสดีลูกค้าทั้ง 6 ท่านค่ะ ลูกค้าค่ะ งานตัวนี้เป็นโปโลแบรนด์ เป็น แบรนด์โปโล Ralph Lauren ล้วนนะคะลูกค้าค่ะ เป็น Ralph Lauren ล้วนนะคะ ดูค่ะ สวยๆเลยจ้ะ สวยๆเลยลูกค้า 35,000 บาทค่ะ ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวนะคะ 350 บาทค่ะ ไม่ได้ให้ดูป้าย แต่ว่ายังคงเป็น Ralph Lauren นะ ยังคงเป็น Ralph Lauren อยู่นะลูกค้าขา โอ้โห Ralph Lauren ทุกตัวเลยเอาจริงๆเขาไปเอางานแบบนี้มาจากไหนเนาะเลิศมากลูกค้าค่ะดูค่ะ โปโลค่ะ คอโปโลค่ะลูกค้าค่ะ สวยๆเลยนะคะ โปโลจ้ะลูกค้าค่ะโปโลนะคะ Ralph Lauren ค่ะโอ้โหเลิศมาก โปโล Ralph Lauren คอกลมค่ะ โปโล Ralph Lauren คอกลมค่ะ เป็นเนื้อผ้ายืดนะคะ โปโล Ralph Lauren ผ้ายืดคอกลมค่ะ โปโล Ralph Lauren คอกลมค่ะผ้ายืดค่ะ ให้ดูป้ายหนึ่งค่ะพี่นางค่ะ สวยอ่ะ โปโลทุกตัวเลย โปโล Ralph Lauren ทุกตัวนะคะลูกค้าค่ะ และใครที่รับกระสอบนี้นะ ได้ตามรีวิวครบทุกตัวนะ หยิบไปตัว 2 ตัวไม่มีแน่นอนค่ะลูกค้าค่ะ เพราะว่าของเราเป็นระบบบริษัทนะคะ ได้ตามครบทุกตัวแน่นอนนะคะ แล้วก็จำนวนประมาณ 100 ตัวนะคะลูกค้าค่ะ 35,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตกต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวนะลูกค้าค่ะ ต้นทุนเขาอยู่ที่ประมาณตัวละ350 บาทเท่านั้นเองนะคะ สุดคุ้มอ่ะ ขออนุญาตนิดนึงนะ อันนี้น้ำไม่ได้เล่นโทรศัพท์หน้ากล้องนะ น้ำหาข้อมูลอยู่
เป็น US ดอลลาร์
เป็น US ดอลลาร์ขออนุญาตนิดนึง <coughs> ลูกค้าค่ะ แบรนด์โปโล Ralph Lauren ในกล้องเห็นไหมจ๊ะ แบรนด์โปโล Ralph Lauren 79 79 เหรียญลูกค้าค่ะ 398 เหรียญ 168 เหรียญ US 198 US 198 อันนี้เป็นแนวเสื้อกันหนาวเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง ขออนุญาตดูโปโลค่ะ 395 US ค่ะ ลูกค้า อันนี้น้ำเปิดราคาให้ดูคร่าวๆนะ เดี๋ยวลูกค้าบอกว่าป๊าดทำไม 35,000ลูกค้าขาราคาในช็อปประมาณนี้นะ ราคาในช็อปประมาณนี้นะ แล้วบ้านเราใส่กันดีมาก ฮิตใส่มาก ใครๆก็รู้จักค่ะ กับงานโปโล Ralph Lauren นะ ลูกค้าค่ะ ซื้อไปตัวหนึ่งเอาจริงๆ ลูกค้าต้นทุน 350 ลูกค้าไปขายตัวละ 600 700 ทางนี้ทั้งนั้นแล้วแต่กลุ่มแล้วแต่ตลาดด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ ดูค่ะ โอ้สวย โปโลค่ะ ผ้ายืดค่ะ คอปกค่ะ โปโล Ralph Lauren ลูกค้าจะบอกว่าถึงจะไม่ขายตัวละ600 700ตัวละ500 550นะคะลูกค้าค่ะดูค่ะสวยๆแบบนี้เลยสวยอ่ะ ดูค่ะแล้วเป็น Ralph Lauren ล้วนเอาจริงๆ Ralph Lauren ทุกตัวทั้งกระสอบเลยไม่มีแบรนด์อื่นเลยนะตอนนี้เปิดมาเกือบประมาณ 40% ไม่มีแบรนด์อื่นปนมาเลยเป็นโปโล Ralph ทุกตัว ทั้งเป็นผ้ายืดทั้งเป็นคอปกค่ะสวยๆจ้ะลูกค้าค่ะดูค่ะโอ้โหเลิศมากเป็น มาเล็กมาใหญ่มีมาหมดค่ะในนี้ค่ะลูกค้าดูค่ะ สวยๆวินี่สีนี้สวยมากเลยอะ ลาย โปโล Ralph Lauren จ้ะลูกค้า Ralph Lauren ทุกตัวเลย โปโล Ralph Lauren ค่ะ ใครที่แบบว่าใส่แบรนด์นะ ใส่โปโลนะมา 35,000 เข้าช็อปได้แค่ 4-5 ตัวนะลูกค้าค่ะ มาทางนี้จ้ะลูกค้ามาทางนี้นะคะบัคเราจัดให้แล้วเอาไปเลย100ตัวค่ะกระสอบใหญ่ๆจุใจ100ตัวแค่ 35,000 บาทแล้วต้นทุนลูกค้าฟังต้นทุน350 บาทลูกค้าได้โปโล Ralph Lauren ต้นทุนตัวละแค่350 บาทสุดคุ้มมากลูกค้าดูค่ะ แล้วโปโล Ralph Lauren ทุกตัวไม่ต้องไปเปิดกระสอบอื่นไม่ต้องไปเปิดแล้วลูกค้าจะไปหากระสอบ คอเขาเรียกอะไรโปโลลูกค้าไปเปิดกระสอบตัว เสื้อโปโล โปโลน้ำตีไปกระสอบละ 6,000 7,000 7,000 35,000 ลูกค้าเปิดกี่กระสอบนะ 35,000 7,000 ประมาณ 6-7 กระสอบลูกค้าค่ะยังไม่รู้ว่าจะได้ Ralph Lauren ทั้ง100ตัวหรือเปล่านะแต่ว่าถ้ากระสอบนี้ลูกค้าค่ะ100ตัวลูกค้าได้ Ralph Lauren ทุกตัวไม่ต้องไปเปิดกระสอบอื่นลุ้นเลยนะจ๊ะลูกค้าค่ะได้ทุกตัวเลย Ralph Lauren นะคะให้ดูป้ายนิดนึงค่ะเรื่องไซส์ดีด้วยไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ค่ะนะจ๊ะไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ค่ะมาเลยค่ะลูกค้าค่ะค่ะมาเลย แล้วก็รู้สึกว่าส่วนใหญ่จะเน้นเป็นคุณผู้ชายแต่ว่าถ้าเป็นพวกคอกลมคุณผู้หญิงก็ใส่ได้เป็นเสื้อคอปกบางตัวนะคะคุณผู้หญิงก็ใส่ได้คุณผู้หญิงคุณผู้ชายค่ะคุณผู้หญิงค่ะใส่ได้หมดเลยดูค่ะแบบนี้ผู้หญิงก็ใส่ได้นะ เขาเป็นทรงผู้ชายใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายผู้หญิงก็ใส่เป็นแนว oversize ก็ได้ลูกค้าค่ะยังคงเป็น Ralph Lauren นะคะโอ้โหเลิศอะ Ralph Lauren ค่ะ Ralph Lauren ค่ะ Ralph Lauren ค่ะแล้วดูค่ะเอาไปเนี่ยลูกค้าเอาไปรีดเตารีดไอ้น้ำนิดนึงขึ้นไม้แขวนขายได้เลยค่ะ เอาไปรีดเตารีดไอ้น้ำนิดนึงขึ้นไม้แขวนขายได้เลยค่ะลูกค้าค่ะ เป็นคอปกแบบนี้ คอปกสีเทาลูกค้า ลดอะ ไม่ต้องไปลุ้นเลยไม่ต้องเปิดกระสอบอื่นลุ้นเลยลูกค้าสำหรับใครที่ชอบเล่นโปโลนะกระสอบนี้กระสอบเดียวจบเลยมีไม่เยอะเหมือนเดิม มีไม่เยอะนะลูกค้า อู้อันนี้ตัวนี้สวยจัง ดูค่ะ สวยเลย ขออนุญาตน้ำขออนุญาตถ่ายแล้วก็เช็คราคาตรงนี้เลยนะ สดๆ เดี๋ยวจะแบบว่าไม่เลียวเรียวๆตรงนี้เลยนะคะลูกค้า ขออนุญาต โอ้โหเลียวมากค่ะ ตรงนี้นะคะ เช็คกันหน้าไลฟ์ขออนุญาตใส่ไม้แขวนให้หน่อยได้ไหมจ๊ะตัวนี้สวยมาก ลูกค้าค่ะ180ไม่ใช่350 บาท น้ำยังอยู่กับไอ้นี่อยู่เลย อะไรนะ เสื้อภาพยนตร์เนาะสวยมากเสื้อภาพยนตร์ลูกค้าจ๋าย้อนกลับไปดูเด้อใครยังไม่ดู สวยจริงๆ อ่ะโปโล Ralph Lauren ค่ะ เจอแล้วเจอแล้วนะคะสำหรับงานโปโลตัวเมื่อกี้ที่น้ำถ่ายรูปให้ดู ลูกค้าค่ะโซเอาไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ในเว็บเขาโซเอาไปเรียบร้อยแล้วอ่ะไม่มีราคาขึ้นด้วยนะคะ ขออนุญาตนะจ๊ะลูกค้าค่ะน้ำอันนี้น้ำอยากเปิดเปรียบเทียบราคาให้ลูกค้าดูนะ ลูกค้าจ๋าว่าปกติเขาขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ อยากเปิดเปรียบเทียบราคาให้ลูกค้าดูนะคะ สวยๆตัวนี้ก็สวยนะที่ไปเมื่อกี้ดูค่ะ สวยเนาะสวย อันนี้สมมติว่าตัวอื่นละกัน ไม่ต้องเป็นตัวนั้นละกัน มือสองนะคะ ลูกค้าค่ะ มือสองนะที่เขาขายกันอยู่ในเว็บนะ ก็จะประมาณตัวละ1,000 1,100 1,800 1,100นะคะ1,700 3,000ก็มา5,000ก็มา2,000ก็มาลูกค้าค่ะสำหรับงานแบรนด์ Ralph Lauren นะ อันนี้น้ำเปิดราคาให้ดูคร่าวๆนะคะลูกค้าสำหรับงานแบรนด์ Ralph Lauren นะลูกค้าเอาไปต่อยอดได้แน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้าค่ะ Ralph Lauren ค่ะ Ralph Lauren ค่ะ Ralph Lauren ค่ะ คอวีคอกลมคอโปโลมาหมดที่สำคัญเน้นเป็นเสื้อทั้งหมดนะจ๊ะลูกค้าขาเป็นเสื้อทั้งหมดนะอุ้ยตัวนี้สวยจัง USA เป็น Ralph Lauren USA ค่ะ สวยเนาะพี่ตีค่ะ ขึ้นไปแขวนให้น้องหน่อย แค่มองตาก็รู้ใจแล้วนะคะ ว่าจะเอาตัวไหนบ้างอะ Ralph Lauren ค่ะ สีม่วง มีม่วงอ่อนแล้วก็มาม่วงเข้มค่ะ Ralph Lauren ค่ะ มีม่วงเข้มแล้วก็มาเปลือกมังคุดค่ะ Ralph Lauren ค่ะ เป็นคอโปโลนะคะลูกค้าค่ะ สีดำกันบ้าง คอกลมคอวีจ้ะ สีดำคอวีกันบ้างค่ะ ยังคงเป็นโปโล Ralph เดี๋ยวดูป้ายนิดนึง อันนี้นะจะแบบว่าลูกค้าไม่ได้ให้ดูป้ายทุกตัวแต่ยังคงเป็น Ralph Lauren เด้อไม่มีลักไก่นะ Ralph Lauren ทุกตัวเลยนะคะ แต่ว่าน้ำไม่มั่นใจว่ากระสอบใหม่ที่ยังไม่ได้แกะอาจจะมีติดมาบ้างหลงมาบ้างหรือเปล่าอันนี้นะไม่การันตีนะคะลูกค้าค่ะแต่ว่าเขาเป็นกระสอบโปโลทุกตัวนะ ถ้าจะมีหลุดบ้างก็จะเป็นแค่ตัวเดียวสองตัวประมาณนั้นค่ะลูกค้าแต่ว่ากระสอบนี้ไม่เจอเด้ออุ้ยเสียงเริ่มเหินแล้วนะ <laughs> เสียงเหินแล้วตอนนี้
ไม่กลับมา
กลับมาลูกกลับมากลับมาRalph Lauren ค่ะ คอปกค่ะลูกค้าค่ะ แล้วก็เป็น Ralph Lauren คอกลมจ้ะสวยๆ Ralph Lauren คอปกค่ะโอ้โหลายๆค่ะ Ralph Lauren ค่ะ สีฟ้ากันบ้าง Ralph Lauren ค่ะ เอาไปซักทำความสะอาดค่ะ รีดไอน้ำหอมๆนะคะลูกค้าค่ะทำราคาได้เลยนะคะ แบรนด์ Ralph Lauren ล้วนนะคะ โปโล Ralph Lauren มีบาร์โค้ดให้ยิงด้วยเลิศมาก โปโล Ralph Lauren ค่ะ สีดำสวยๆ สีดำ สีเทากันบ้างค่ะ โปโล Ralph Lauren ค่ะ ลูกค้า ต้นทุน 350 บาทต่อตัว ลูกค้าจ๋าดูค่ะ สวยเนาะ สุดคุ้มจริงๆ อย่างที่น้ำเปิดเว็บให้ดูเมื่อกี้นะ ลูกค้าค่ะก็ขายกันอยู่ตัวละ1,000กว่าบาทนะสำหรับงานมือสองนะคะ ลูกค้าเอาไปต่อยอดได้นะคะ ไม่ว่าจะขายเป็นเว็บไซต์จะเปิดประมูลก็ได้นะคะ หรือลูกค้าจะขึ้นไม้แขวนขายจัดร้านก็ได้นะคะ แต่ว่าอยากแนะนำตลาดออนไลน์นะคะ ลูกค้าค่ะ ตลาดออนไลน์ค่อนข้างดี ตลาดออนไลน์นะคะลูกค้าค่ะขายค่อนข้างดี แล้วก็ทำราคาค่อนข้างได้นะคะพี่แพรค่ะ ขอน้ำหน่อย ไม่ไหวแล้ว <coughs> อ่ะ คอโปโลค่ะ คอโปโลค่ะ ลูกค้าค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะลูกค้า ค่ะ สดชื่น คอแห้งนิดนึงจ้ะลูกค้าจ๋า กลับมาต่อ <laughs> กลับมาต่อกับโปโล Ralph Lauren ค่ะ ลายแบบนี้สวยๆค่ะ ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ค่ะมาเลยค่ะ คอกลมจ้ะ Ralph Lauren <coughs> คอกลมค่ะ Ralph Lauren ค่ะ คอโปโลค่ะ ลูกค้า ยังคงเป็น Ralph Lauren ทั้งกระสอบเลย 100 ตัว Ralph ล้วนๆ ไม่มีลาบไม่มีลาบเลยนะ ลูกค้าค่ะ Ralph ล้วนๆเลยนะ คอโปโล คอกลม <laughs> คอโปโล คอกลมค่ะ ลูกค้าค่ะ คอวีนะคะ มีมาหมดนะจ๊ะ Ralph Lauren ค่ะโอ้เลิศมาก Ralph Lauren ค่ะ ลูกค้า สวยๆ Ralph Lauren คอกลมค่ะ รู้สึกว่าจะต้องรีบไปแล้ว เหมือนมีภารกิจด่วน อ่ะ คอวีค่ะ ลูกค้าค่ะ คอวี เลิศอะสีเทา สวย เลิศมาก ขออนุญาตดูป้ายคอค่ะ พี่มินค่ะ Ralph Lauren อยากให้ดูป้ายคอทุกตัวเลยพี่มินค่ะ เดี๋ยวตอนจบพี่มินมาฉายตรงนี้ให้หนูหน่อยนะ ให้ลูกค้าเห็นป้ายคอทุกตัวเลยว่า Ralph Lauren ทุกตัว ต้นทุนตัวละ 350 ลูกค้าค่ะ 100 ตัว ต้นทุนตัวละ 350 เท่านั้น ดูค่ะ สวยๆ มาก ที่สำคัญเป็นเกรด A นะ เปอร์เซ็นต์เสียหายมีเจอค่ะ 5-15%ค่ะ ขาดเปื้อนดำมีเจอ อ้ายพี่มีพี่ตี น่ารักมาก โปโล collab กับน้องแคดดี้ โปโลแบร์ by แล้วใช่ใช่น้ำเคยเห็นกระเป๋าเขา กระเป๋าผ้าน่ารักมาก น้ำอยากได้มาก กระเป๋าผ้า แต่ว่าไม่ได้ <laughs> ใช่จำได้ว่าถูกคนลากหนีเพราะว่าอยากได้กระเป๋าผ้าโปโลมากอ่ะสวยค่ะลูกค้าค่ะ เป็นคอโปโลจ้า เป็นคอโปโลนะคะ จบกันด้วยตัวสุดท้ายคอโปโลค่ะ ลูกค้าค่ะ เน้นย้ำอีกรอบกระสอบนี้เป็นแบรนด์โปโลนะคะ Ralph Lauren ทุกตัวค่ะ ลูกค้าค่ะ100 ตัวบวก 100 ตัวจ้ะลูกค้าเป็นงานน้องเดอะเวิลด์แลกของเรานั่นเองนะคะ ราคา 35,000 บาทค่ะ100 ตัวตกต้นทุนเฉลี่ยต่อตัว 350 บาท ดูค่ะ ให้ดูคอนิดนึงดูค่ะ ให้ดูป้ายคอค่ะโปโล Ralph Lauren ทุกตัวค่ะ Ralph Lauren ทุกตัวจ้ะลูกค้า Ralph Lauren ทุกตัวค่ะ โอ้โหเลิศอะ Ralph Lauren ทุกตัวค่ะ เลิศมาก Ralph Lauren ค่ะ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  อ่ะ เลิศค่ะ โปโลค่ะ โปโล Ralph Lauren ค่ะ โปโล Ralph Lauren ค่ะ ลูกค้า โอ้โห ไม่ต้องเปิดกระสอบอื่นลุ้นแล้ว เอากระสอบนี้เลย ได้โปโล Ralph Lauren ทุกตัว ลูกค้าค่ะ ได้แบรนด์ทุกตัวทำราคาได้แน่นอน 35,000 บาท ต้นทุน 350 บาท ฝากไว้ด้วยสำหรับรายการนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ